โหทุกคนขยะเยอะมากนะครับผม อุ้ย กูไปละไอ้เอ้ย
ทีแรกผมไปหาปลาครับเหมือนแบบถ่ายคลิปผมถ่ายคลิปเร็วในเฟซครับแล้วก็แบบถ่ายคลิปไปกะวันนั้นผมไปเนี่ยมันมีขยะเยอะครับผมก็เลยกะว่าจะถ่ายคลิปแบบขยะเยอะแล้วก็ถ่ายวิวว่าตั้งแต่คาสิโนมาเนี่ยขยะมันมาเยอะเลยนะอะไรเงี้ยผมแต่แรกจะถ่ายคลิปแนวนี้แต่ถ่ายไปแบบขยะเยอะตรงข้างหน้าแบบผมเลยไปขยะยังไม่สุดเลยครับแต่ผมก็ยังไม่ได้พูดว่าแบบคาสิโนอะไรมาอย่างนี้แล้วก็ขยะเยอะเลยผมก็สตาร์ทผมก็เดินไปเลยแล้วก็ไปบอกพี่ชายว่ามันมีศพตรงนั้น ผมก็อึ้งคือผมก็ดูดีๆเอ๊ะคือไม่แน่ใจว่าคนหรือว่าอะไรเงี้ยแต่กระดูกมันใหญ่แล้วก็เราก็ดูดีๆแบบ เอ้ามีเสื้อมีกางเกงด้วยเงี้ยผมก็รีบกลับเลยกลับบ้านเลยเพราะว่าผมก็กลัวแบบกลัวผีด้วยแล้วก็แบบโซฟอยู่ห้างแล้วก็ย้องอยู่ห้างอยู่ยังแบบไปไหนได้อีกอ่ะผมกลับบ้านก็เล่าให้แม่ฟังครับเล่าให้แม่แล้วก็เล่าให้เมียฟังครับแม่ก็บอกว่าเฮ้ยไปเจอที่ไหนอะไรเงี้ยผมก็ว่าเจอที่เมยอะไรเงี้ยอย่าไปยุ่งอะไรอย่างกับมันนะอย่าไปไอ้นี่แตะอย่าไปจับอะไรเข้าถือกันครับเดี๋ยวของไม่ดีเข้าบ้านด้วยเพราะว่าลูกน้อยอยู่ด้วยมั้ง ทีแรกผมเจอเสร็จแล้วใช่ไหมก็คือตกใจเฉยๆผมกลับบ้านมาเงี้ยผมฝันเลยไงฝันว่าแบบผมไปเจอไงฝันว่าไปเจอเฉยๆแต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรผมไม่รู้ว่าผมคิดมากไปหรือเปล่าไม่รู้ก็เลยไปฝันว่าผมก็เดินไปเจอศพงั้นแหละแบบนั้นแหละครับ
ก็คือฝันเห็นเป็นศพเนาะไม่ได้เห็นเป็นคนหรือเห็นเป็นอะไรใช่ไหม
ใช่ครับพี่ ไม่ครับเห็นเป็นศพโครงแบบนั้นแหละผมเห็นเป็นศพนี่คือมันมีหัวด้วยครับแต่ผมไปตอนไปเจอไม่มีหัวแต่ผมไปอีกวันแจ้งตำรวจหัวมันก็อยู่ใกล้ๆนั่นแหละแต่มันมีกระดาษปิดอยู่ครับผมก็เลยไปเปิดดูมันอยู่ตรงนั้นจริงด้วย ตอนเช้าผมก็ไปแจ้งเลยครับ191ตำรวจก็มาตอนเช้านั่นเลยครับหลังจากนั้นเขาให้ผมพาไปดูว่าศพอยู่ตรงไหนครับผมก็พาเขาไปดูศพตรงนั้นแล้วเขาก็สอบถามผมแบบเจอเมื่อไหร่และเจอตอนไหนอะไรเงี้ยครับตำรวจสันนิษฐานน่าจะเป็นศพมาจากฝั่งนู้นน่ะน่าจะเป็นศพพม่าครับดูจากกางเกงกับเสื้อคือตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะฝั่งนู้นลอยมาติดเกาะฝั่งเราเงี้ยน่าจะตายมาหลายเดือนแล้วครับเพราะว่าไปเห็นโครงกระดูกก็คือกระดูกบางส่วนมันหายไปครับแล้วก็หัวกะโหลกก็แยกออกแล้วก็หัวกะโหลกคือไม่มีเนื้อละเหลือแต่กะโหลกอย่างเดียวเลยน่าจะหลายเดือนแล้วตำรวจบอกแล้วก็ตำรวจบอกว่าถ้าเป็นศพคนไทยก็น่าจะมีคนมาแจ้งว่ามีคนเสียชีวิตแถวฝั่งไทยคนหายอะไรเงี้ยแต่อันนี้ไม่มีใครมาแจ้งอะไรเลยคนหายน่าจะมาจากฝั่งนู้นแล้วก็โทรให้กู้ภัย มาเก็บศพเอาไปโรงพยาบาลครับจากนั้นเขาก็บอกว่าตำรวจเขาเอาไปชันสูตรแล้วก็เอาไปเผาครับ ความรู้สึกผมก็คือเขาก็เป็นคนเหมือนเราเนาะไปตายเหมือนไก่เหมือนเป็ดเงี้ยตายที่เรี่ยราดอะถ้าผมไม่แจ้งก็เขาก็อยู่แบบนั้นอะถ้าเป็นผมก็ตายอยู่ตรงนั้นก็ผมก็อยากให้คนอื่นเจอแบบผมนี่แหละแล้วก็ให้ช่วยแบบผมนี่ไงผมก็เลยรู้สึกคนเหมือนกันครับไม่อยากให้เขาอยู่แบบนั้นอะ
โหทุกคนขยะเยอะมากนะครับทุกคน อุ้ย กูไปละไอ้เอ้ย
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิงกัน
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจผู้เสียหายโผล่แฉ